Doxzilla สตรีมมิ่งสารคดีระดับโลกพากย์ไทย สมัครตอนนี้เดือนละ เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ Doxzilla ดอท คอม
ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเจ้าตัวน้อยก็ได้ลิ้มรสโลกภายนอกเป็นครั้งแรก มันจะอยู่กับแม่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขณะที่จิลแสดงให้มันดูว่าการเป็นอุรังอุตังนั้นคืออะไร อาหาร การนำส่ง ความสบาย และทุกอย่างที่เจ้าตัวน้อยต้องการจะมาจากแม่ และไม่เหมือนในป่า ซึ่งพ่อก็อยู่ไม่ไกลเช่นกัน
What do you think, Doc? Hmm?
อุรังอุตังเพศผู้จะไม่เกี่ยวข้องกับการดูแลลูก แต่ด็อกก็ทำหน้าที่ของมันสมบูรณ์แล้ว มันได้สร้างลูกที่แข็งแรงและสุขภาพ ดี
We are, I think, really relieved to see the baby doing so well
เบธบอ กว่าทุกคนดีใจ มากที่เห็นเจ้าตัวน้อยแข็งแรง
after it's already nursed and
หลังจากที่ มันกินนม มัน ก็เคลื่อนไหว
it was moving around a lot and everything after
ได้ ภายในไม่ถึงสามชั่วโมง
less than three hours.
ซึ่งทุกคนก็รู้สึก
And
โล่งใจ
so, um, yeah, we feel a big weight <laughs> off our shoulders right now.
Yeah, you're a very good girl. You have a beautiful baby.
เจ้าตัวน้อยมีการเริ่มต้นที่ดี แต่ก็ยังมีหนทางอีกยาวไกลรออยู่ ในฐานะลิงไร้หาง การเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่แบบไหนต้องขึ้นอยู่กับพันธุกรรมและสภาพแวดล้อม วัยเยาว์ที่ยาวนานทำให้มันเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างได้จากพ่อและแม่
Yeah.
สิ่งแรกที่มนุษย์เรียนรู้ก็คือเสียงของแม่
Boy, yes you are. Yes you are. Give us a smile.
ตั้งแต่เกิดมาทารกมนุษย์จะต้องพบเจอกับภาษาและคำพูด และไม่นานนักพวกเขาก็จะพยายามเชื่อมโยงกันได้ แต่ในขวบปีแรกสิ่งที่ทำได้ก็คือการฝึกซ้อม
Hello? Hello? Who
แต่หลังจากขวบปีที่สองสิ่งที่มหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น การใช้ภาษาของเด็กก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก
Bye, see you later. I'm a, I'm a big girl.
แล้วลิงไร้หางล่ะจะมีการเรียนรู้อย่างไร เช่นการทดลองของครอบครัวเคนล็อกที่ได้เผยให้เห็น พัฒนาการที่ขนานกันของโดโนและกัวกำลังจะแปลกแยกออกไป เมื่อโดโนอายุได้ สิบหก เดือน และกัวมีอายุมากกว่า หนึ่ง ปีเล็กน้อย ทั้งคู่ก็ต้องเข้ารับการทดสอบภาษา และทั้งคู่จะสามารถเข้าใจภาษาง่ายๆ เช่นการแตะจมูกได้หรือไม่ กัวทำได้ดีทัดเทียมกับโดโน แต่คำถามที่สำคัญยังคงอยู่ เมื่อกัวเติบโตขึ้นมาแบบที่ต้องเผชิญกับภาษาแบบเดียวกับโดโน มันจะพูดได้หรือไม่ คำตอบก็คือ ไม่ได้อย่างแน่นอน อันที่จริงโดโนต่างหากที่เริ่มจะเลียนเสียงของกัว เก้า เดือนหลังจากการทดลอง มารดาของโดโนก็ตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วที่กัวจะต้องไปอยู่กับพวกเดียวกัน ว่ากันว่าเธอไม่ชอบที่โดโนทำเสียงคำรามบนโต๊ะอาหาร การทดสอบนี้ดูเหมือนจะบ่งบอกถึงช่วงเวลาที่มนุษย์และลิงต้องแยกจากกันไปคนละเส้นทาง แต่สิ่งที่ครอบครัวเคนล็อกและนักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆไม่รู้ในเวลานั้นก็คือ ลิงไร้หางไม่มีเส้นเสียงเหมือนมนุษย์ ดังนั้นจึงพูดภาษาเดียวกันไม่ได้ นานหลายปีที่ข้อเท็จจริงทางชีววิทยาข้อนี้กลายเป็นปริศนาสำหรับนักวิทยาศาสตร์
Ow.
เมื่อเด็กมนุษย์อายุได้ราว สิบแปด เดือน บางอย่างที่มองไม่เห็นแต่กลับสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตก็เกิดขึ้น
Have you finished?
Again.
No, there's more in there.
กล่องเสียงหรือลาลิงซ์หดลงเล็กกว่าหนึ่งนิ้ว ซึ่งทำให้เราเริ่มพูดได้ แต่ก็ยังทำให้เราเสี่ยงต่อการสำลักอีกด้วย แต่ก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นกับลิงไร้หาง
Yum, yum.
การพูดนั้นกลายเป็นสิ่งที่สำคัญต่อวิวัฒนาการของมนุษย์มาก จนบดบังความเสี่ยงเรื่องการสำลักไปโดยสิ้นเชิง บทบาทสำคัญของภาษาในวัฒนธรรมของมนุษย์ปรากฏชัดเจนให้เราได้ประจักษ์ วันนี้เราคงไม่อาจจินตนาการถึงโลกที่ปราศจากภาษาได้ แต่ถึงแม้เราคิดว่าเราใช้คำพูดในการสื่อสาร อันที่จริงแล้วร่างกายของเราต่างหากคือสิ่งที่พูด งานวิจัยใหม่แสดงให้เห็นว่าข้อมูลกว่าครึ่งที่เราได้รับนั้นมาจากการอ่านใบหน้าของคน และหนึ่งในสามของข้อมูลนั้นก็มาจากท่าทางของร่างกาย และมีเพียงเสี้ยวเดียวที่มาจากคำพูดจริงๆ แล้วลิงจะสามารถใช้ท่าทางและสัญลักษณ์ของร่างกายแทนคำพูดได้หรือไม่ ที่ศูนย์วิจัยภาษาในเมืองแอตแลนตา ลิงไร้หางได้ให้เบาะแสที่น่าประหลาดใจเกี่ยวกับวิธีการที่มนุษย์เรียนรู้ภาษา ซูซาเวส รัมโบได้ปรับเปลี่ยนคีย์บอร์ดเล็กซิแกรมให้มีเสียง เธอใช้มันพูดคุยกับลิง นี่คือแพนบานิชา เป็นลิงโบโนโบ ลิงที่เป็นญาติสนิทกับชิมแปนซี และ สิบสี่ ปีแล้ว มันได้แบ่งปันความคิดและความรู้สึกร่วมกับซู
Panbanisha.
มันและซูพูดกันผ่านแป้นคอมพิวเตอร์ที่มีสัญลักษณ์กว่า
Groom.
สองร้อยห้าสิบแบบ
Yes.
ด้วยการแตะที่แป้นสัญลักษณ์แพนบานิชาสามารถสร้างประโยครวมกันด้วยสัญลักษณ์
Groom. Shoe. Later.
และก็ยังเข้าใจภาษาอังกฤษที่พูดได้อีก ด้วย
I talk to apes every day.
ซูบอกว่าเธอ
<laughs>
พูดคุยกับลิงทุกวัน
It's very easy.
มัน ง่ายมาก
Not only do I talk uh, using the keyboard, I talk with my vocal speech,
ไม่เพียงแค่ใช้แป้นแต่เธอยังพูดด้วยเสียง ซึ่งพวกมันสามารถตอบกลับ มาด้วยภาษาที่เธอ
and they can answer back with vocalizations that we're studying, many of which I understand and more of which I hope to understand in the future.
กำลังศึกษาอยู่ หลายอย่างเธอ เข้าใจ และอีกหลายอย่างที่เธอคาดว่าน่า จะเข้าใจในอนาคต
Are you talking to Matata or Kanzi?
Matata. Kanzi.
Who are you talking to?
Matata.
You're talking to Matata.
Collar.
Collar.
Yes.
You're telling her you're gonna put a collar on and go visit her? You tell Matata you're gonna go visit her?
Yes. Matata.
เมื่อปราศจากกล่องเสียงเช่นมนุษย์ แพนบานิชาจะไม่มีทางพูดได้แบบที่เราทำ แต่แป้นพิมพ์กลายเป็นหน้าต่างที่น่าสนใจสู่ความคิดของมัน โดยการใช้เสียงที่ถูกบันทึกในแป้นพิมพ์
They.
มันสามารถปรึกษากับซูถึงสิ่งที่อยากจะทำได้
Hello. Hello. Matata.
โดย แลกเปลี่ยนประโยคกันเหมือนกับการ
You say hello to Matata.
Open.
สนทนาอื่นๆ
Collar.
You need me to
Open.
open the cabinet.
Cabinet. Key.
You need me to use my key to open the cabinet
Key. Open. Ca- cabinet.
so you can get your collar
Get. Collar. Collar. Out.
out.
ทุกๆวันทั้งคู่จะหารือกันว่าควรจะทำอะไร
I will give you my key. Key.
That's the right key, I think.
วันนี้แพนบานิชาได้อธิบายให้สู่ฟังว่ามันอยากจะไปเยี่ยมแม่ของมันคือเจ้ามาทาท่าและอยากจะได้กุญแจที่ไขล็อกตู้ที่เก็บ ปลอกคอของมัน
All these things out. Here's your collar. You find a carrot?
ระบบสัญลักษณ์ได้ปลดปล่อยความสามารถในการสื่อสารของแพนบานิชา ทว่าในขณะเดียวกันก็กลับจำกัดสิ่งที่มันอยากจะพูดถึง
Huh? Well, come here.
ไม่เพียงแต่มันจะเดินไปที่แป้นพิมพ์ทุกครั้ง
Sit down.
แต่คำ ที่ต้องการใช้ก็อาจจะไม่มีบน
Sit down on your blanket.
We.
แป้น
You can tell me later if you don't want to answer right now.
ความพยายาม ในการสื่อสาร เจตนาของตัว เอง
I'm talking about the visitors
ช่างน่าประทับใจซะยิ่ง
going outdoors with Panbanisha.
Panbanisha.
I heard you say yes with your mouth.
Yes.
I heard you say carry the
Carry.
มันเข้าใจมากกว่าที่จะสามารถ
Umbrella.
umbrella.
พูดออกมาได้ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพัฒนาการไปไกลกว่าแป้นพิมพ์แล้ว
Do you see a picture of a doggy? That's a doggy, yeah. That's a doggy we had a long time ago. That's Doggy Ty, isn't it? Yeah, it's been a long time since you saw him. Do you see a picture of Kanzi? Baby Kanzi? Yeah, that's baby Kanzi. Uh-huh. And there's his name. That's Kanzi when he was little, isn't it? That's little bitty Kanzi.
เมื่อกว่า สิบเก้า ปีก่อน แม่ของแพนบานิชาคือเจ้ามาทาท่าเป็นนักเรียนโบโนโบตัวแรกของซู แต่เจ้าคันซี่ซึ่งเป็นลูกบุญธรรมของมาทาท่ากลับได้ประโยชน์จากการศึกษาคราวนั้นมากที่สุด
It was really quite by accident that I discovered Kanzi's communicative skills.
ซูบอกว่าเธอ ค้นพบทักษะในการสื่อสารของคันซี่โดยบังเอิญ
I was trying to teach Matata, his mother, lexigrams
เธอพยายามสอนวิธีการใช้ เล็กซิแกรมด้วยเทคนิคการสอนที่จัดเตรียมมาเป็น
using
อย่างดีให้กับมาทาท่าซึ่งเป็นแม่ของมัน
structured teaching techniques. Matata wasn't making very much progress.
แต่มาทาท่ากลับไม่ก้าวหน้าไปเท่าที่ควร
She finally, by the time Kanzi was two and a half,
และเมื่อคันซี่อายุได้สักสองปีครึ่ง
could name six things.
มาทาท่าก็สามารถเรียกชื่อของได้หก อย่าง
Kanzi was playing and jumping on her head and running around.
คันซี่ กำลังเล่นแล้วก็ กระโดดบนหัวของแม่ แล้วก็วิ่งไปรอบๆ
And when we separated them temporarily so Matata could
ตอนที่เธอจับ คู่แยกจากกันชั่วคราว
uh, breed with male,
เพื่อ ที่มาทาท่าจะได้ไป
Kanzi ran over and started using the symbols, and we did not think that he knew them.
ผสมพันธุ์กับเพศผู้ คันซี่ก็วิ่งไปที่ กระดานแล้วก็เริ่มใช้สัญลักษณ์
But he showed that he knew them.
เธอไม่คิดว่ามันรู้จัก
For example, he would say apple and then pick up an apple and start running around the room with it.
แต่ มันก็แสดงให้เห็นว่าใช้ เป็น ตัวอย่าง เช่นมันจะพูดว่าแอปเปิล
And we were quite amazed.
แล้วก็ไปหยิบลูกแอปเปิลขึ้นมาวิ่งไปรอบๆห้อง ซึ่งทุกคนรู้สึกทึ่งมาก เมื่อสู่พบว่าคันซี่เรียนรู้สัญลักษณ์ของตัวเอง เธอจึงตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุด เธอหยุดสอนมันและพยายามทำให้มันเรียนรู้สัญลักษณ์ไปตามธรรมชาติ เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่สนุกสนาน จากนั้นก็ขึ้นอยู่กับคานซี่ว่าจะเลือกคำและสัญลักษณ์ใดที่ต้องการจะเรียนรู้ วิธีการนี้ทำงานได้อย่างน่าอัศจรรย์ เมื่ออายุได้ สี่ ปีมันเข้าใจคำพูดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ คำ และเรียนรู้คำใหม่ๆตลอดเวลา เพื่อทำให้โลกของมันน่าตื่นเต้น ดังนั้นซูจึงใช้วิธีการแบบเดียวกับที่เด็กมนุษย์เรียนรู้ภาษา
I, I think that given the kinds of things that we've seen chimpanzees do in the wild
ซูบอก ว่าเธอเลือกวิธี นี้ เนื่องจาก สิ่งที่เธอเห็นชิมแปนซีใน ป่า
and the other kinds of cognitive tests that we've seen them pass in, in, in captivity,
และจากการ ทดสอบสติปัญญาอื่นๆของชิมแปนซี ที่เคยผ่านการ ดูแล ของมนุษย์มาก่อน
I think it will go far beyond the level of two and three-year-old children with regard to language.
เธอคิดว่ามันไปได้ ไกลมากกว่าเด็กในระดับสองและระดับสามในเรื่องของภาษา เพื่อให้แน่ใจว่าคันซี่ไม่ได้ขี้โกงด้วยการอ่านสีหน้าของเธอ ซูจึง ทดสอบมัน
I'm gonna put on my mask and we're gonna try
ขณะที่สวมหมวกครอบ
a, a sentence with Kanzi, okay?
แต่คันซี่ก็ยังเข้าใจทุกอย่างที่ซูพูด
Can you, can you hear me, Kanzi? Give the doggy a shot.
เธอขอให้คันซี่ฉีดยาให้สุนัข
Good job. Okay, thank you. Put the key in the refrigerator.
และก็การเอากุญแจใส่ไว้ในตู้เย็น
Good job. Thank you. Very nice. Okay. Take the chow outdoors.
คันซี่เริ่มเรียนรู้ภาษาอังกฤษในวัยที่เด็กกว่าแม่ของมันมาก แต่แพนบานิชานั้นได้เรียนรู้เมื่อยังเล็กกว่า นั่นก็คือขณะที่อยู่ในท้องแม่ บางทีนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้มันไปได้ไกลก็เป็นได้ ทักษะที่น่าทึ่งของมันได้สร้างคำถามใหม่เกี่ยวกับวิธีการที่เราปฏิบัติต่อลิงไร้หาง และกับสัตว์ อื่นๆ
Oh, there's the tamarins.
รวมทั้งในสังคมของเรา
They're hidden right inside there, aren't they?
ซูบอกว่า
If we
ถ้าหากเรายอมรับ ว่า
admit that apes
ลิงไร้หางมีความ
are capable of language in the same sense that we are,
สามารถในด้านภาษาแบบ เดียวกับเรา เราก็จะต้องเปลี่ยน สังคมของเราไปตามนั้น
then we have to fundamentally change society. Society is constructed with a huge division between animals and man because we pride ourselves as the only creatures capable of rational thought, which we express through language.
สังคมนั้น ประกอบขึ้นมา จากการแบ่งแยก อย่างชัดเจน ระหว่างสัตว์และ มนุษย์ เพราะว่าเราภูมิใจว่าเราเป็นสิ่ง มีชีวิตชนิดเดียว ที่คิดอย่างมีเหตุผลได้
What it is a matter of
ซึ่งเราแสดงออกผ่านทางภาษา
is whether or not we are willing to extend to apes
แต่สิ่ง ที่สำคัญก็คือ เรายินดีที่จะขยายขอบเขตความเชื่อที่ว่า
the belief
ลิงไร้หาง
that they have language based on what it is we see and encounter.
นั้นมีภาษา จากสิ่งที่เราได้ เห็นและก็เผชิญ
Oh, you are. Okay. Kanzi and Panbanisha have already given, I think, great gifts of understanding.
คานซี่และแพนบานิชาสร้าง ความเข้าใจให้เราได้ มาก แต่พวกมันก็มีสิ่งที่สามารถจะสอนเราได้อีก
But they have much more that they can teach us than that.
ขีดจำกัด ของสิ่งที่พวกมันสอน เราได้ ไม่ใช่ขีดจำกัด
The limits of what they can teach us are not their limits.
ของมัน แต่เป็นขีดจำกัดของ เรา
The limits are our own on what it is that we can learn.
หรือข้อจำกัด ในสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้
Doxzilla สตรีมมิ่งสารคดีระดับโลกพากย์ไทย ค้นพบสิ่งใหม่ๆ เพียง เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ Doxzilla ดอท คอม
ในอดีตงานวิจัยได้พุ่งประเด็นไปเพื่อพยายามสอนภาษามนุษย์ให้ลิง แต่ตอนนี้กลับมีวิธีการใหม่ ในป่าคิบาลีแห่งประเทศอูกันดา ริชาร์ด แรงแฮมได้เปลี่ยนวิธีการโดยสิ้นเชิง หลังจากการศึกษานาน สิบสอง ปี เขาเริ่มจะเข้าใจแล้วว่าลิงชิมแปนซีป่านั้นสื่อสารกันอย่างไร และเขาก็ยังสามารถพูดภาษาชิมแปนซีได้อีกหลายคำด้วย
The sort of famous chimpanzee
เขาเล่าว่าเสียงขานของชิมแปนซีที่
call,
โด่งดังก็คือ
the loud call, is the pattern
เสียงกู่ร้องโดยมี สี่จังหวะ
with its, its four phases,
คล้ายกับคำว่าฮู ต
and it goes something like this. Happily, there aren't any chimpanzees in uh, sound range.
และตอนนี้ ไม่มีชิมแปนซี อยู่ในบริเวณนั้น
Uh, otherwise, they might well have answered me, and they probably
มิฉะนั้น พวกมันก็ คงจะตอบมาแล้ว และ ก็รู้ได้ทันทีว่าเขา
certainly would have known I was a stranger, and um, if they thought it was a chimpanzee, they'd come looking for me to attack me.
เป็นคนแปลก หน้า หรือถ้าพวก มันคิดว่า เขาเป็นชิมแปนซี ก็จะตรงเข้ามาทำร้ายอย่างแน่นอน
One of the ways that the chimps can use these long calls is to keep in touch with each other
ทาง หนึ่งที่ลิงชิมแปนซี ใช้เสียงกู่ ร้องระยะไกลก็คือ เพื่อติดต่อ
as they move about the forest, even without seeing each other.
กันในยามที่เคลื่อนตัวไป ในป่าโดยไม่เห็นกัน
Those that they are traveling with, you can say, are the ones they can hear.
พวกที่เดิน ทางคือพวกที่ ได้ยินเสียง ดังนั้นตามต้นไม้
So every now and again, in a particular tree, there's a volley of calls, and then you hear a volley of calls from
ต่างๆ ก็จะมีเสียง กู่ร้องขึ้นเป็นระยะ ระยะ และ บางทีอาจจะไกลออกไป ครึ่งกิโลเมตร
uh, maybe half a kilometer away.
ซึ่งลิงทั้งหมดก็เป็น ฝูงเดียวกัน
They're all in the same party.
และพวกมันก็จะ ไปเจอกันในอีกหนึ่ง
They will, mysteriously to us, all meet up
ชั่วโมง บนต้นไม้ต้นหนึ่ง ซึ่งเกิด ขึ้นได้เพราะ
in uh, an hour's time at a certain tree.
เสียงกู่ร้องระยะ ไกล
And it remains possible
มันเป็นวิธีการที่พวกมันบอกข้อมูลบางอย่าง
that through these loud calls, they are communicating rather specific things about where they're going to go.
เกี่ยวกับ ว่าจะไป ที่ไหน และถ้าใช้เวลากับพวกมันมากๆ
And
แล้วก็ฟังเสียงบ่อยๆ
by spending more time with them
ก็จะทำให้รู้ได้เอง
and hearing their calls more often, we will eventually find that out.
ตอนนี้เรารู้จักเสียงชิมแปนซีประมาณ ยี่สิบห้า เสียงในป่า แล้วมนุษย์สามารถก้าวกระโดดจากระบบนี้มาเป็นภาษาอันซับซ้อนที่เราใช้กันในวันนี้ได้อย่างไร
I think that the most likely source of the origins of human language are in signs,
ริชาร์ดกล่าว ว่าเขาคิดว่าต้นกำเนิดของภาษา มนุษย์นั้นอยู่ที่สัญญาณมือ
are in
การเคลื่อนไหวของมือ
hand movements,
หรือการขยับริมฝีปาก
or uh, strange things done with uh,
รวมไปถึง แขน มันไม่น่าจะมาจาก อวัยวะที่ใช้
lips or, or arms.
ในการพูด
I don't see any reason why we should necessarily think of it coming from the vocal apparatus.
เขาบอกว่าเขามีหลัก ฐานมากมาย เกี่ยวกับชิมแปนซี ที่แสดงออกถึง สัญญาณมือที่สร้าง
And we know
ขึ้นเอง
much more evidence of chimps showing
ซึ่งเป็นเรื่องของภาษาทั้งหมด
their own invented signals, which is what language is all about.
สัญลักษณ์ของชิมแปนซีมักจะทำหน้าเป็นคำย่อหรือคำแสลง ริชาร์ดได้พบท่าทางที่เทียบได้กับการจีบด้วยซ้ำไป
Suppose you were a sexually attractive female chimpanzee and I was a, a male,
เขาเล่าว่าสมมติ ว่า มีชิมแปนซีเพศเมียที่น่า สนใจ
then uh, in order to attract you, or I might uh, attract your attention by
และเขา เป็นเพศผู้ การจะ ดึงดูดความสนใจของ เพศเมีย เขาจะ
just taking a local branch and
สั่นกิ่งไม้แบบนี้
shaking it like this. Uh, we had a fashion
และเมื่อสี่ปีก่อนก็มี
about uh, four years ago
ชิมแปนซีที่เอา ใบไม้มาห่ม ตัว
uh, for chimpanzees uh, inventing this system of leaf cubing,
หรือรวบรวมใบไม้เข้า มา นั่นถือเป็นการเชิญชวนแบบหนึ่ง
bringing all the leaves together.
หรือถ้าหากว่าไม่ชอบ ก็อาจจะโบก
And that for a minute was, you know, the sexual turn-on.
ไม้โบกมือ แสดงออกมาอย่างชัดเจน
Um, if I uh,
ดังนั้นพวกมันจึงไม่ชอบให้มนุษย์ที่จะชี้มือใส่
wave my hand at you, uh, and you know perfectly well what it means. So they don't like humans who point at them.
เราอาจไม่เข้าใจท่าทางทุกอย่างของมัน และอาจคิดว่าพวกมันไม่สามารถสร้างประโยคได้อีกด้วย จะเป็นไปได้ไหมว่าเสียงร้องและเสียงคำรามแบบที่เราได้ยิน อาจจะมีความหมายแฝงเร้นอยู่สำหรับชิมแปนซี มันยากที่จะประเมินในป่า แต่ในการดูแลของมนุษย์มีหลักฐานว่าเสียงของชิมแปนซีนั้นมีความหมายเฉพาะจริงๆ ที่โอไฮโอ ผู้เชี่ยวชาญด้านลิงไร้หางคือดรแซลลี่บอยเซนยังจำช่วงเวลาที่ทัศนคติในการศึกษาชิมแปนซีของเธอเปลี่ยนแปลงไปโดยตลอดกาลได้ดี แซลลี่กล่าวว่าเธอนั่งอยู่ในห้องทำงาน วันหนึ่งที่เธอไม่ต้องไปป้อนอาหารให้กับชิมแปนซี เธอได้ยินพวกมันส่งเสียง ซึ่งเธอก็คิดว่าพวกมันอาจจะกำลังกินองุ่น เธอจึงเดินเข้าไปในห้องทดลอง และแน่นอนว่าพวกมันกำลังกินองุ่นกันอยู่จริงๆ
Lo and behold, of course, they were being given grapes. Thought, well, if I could understand some
และถ้าหากว่าเธอสามารถเข้าใจความหมายของเสียงเหล่านั้น ได้
meaning from those vocalizations, is it possible
นอกเหนือไปจากที่หมายถึง ชิมแปนซีสามารถสร้างความ
that
หมายได้ด้วยตัว
not only is it possible that the chimps themselves can
เอง แล้วก็ยังใช้เสียงใน การสื่อสารอีกด้วย
derive meaning, but in fact that they do use
ซึ่งถ้าหากเป็นเช่นนั้นจริงๆ มันจะเกิดขึ้นเพราะ
the acoustic features of vocalization,
ว่าพวกมันอยู่ใกล้ชิดกับมนุษย์
and that
หรือว่ามันเกิดจากกระบวนการเรียนรู้ทาง
and if they do, is it something um, that they've acquired in captivity, or, or there's a social learning component that wouldn't necessarily,
สังคม ที่ไม่จำเป็น ต้องเกิดขึ้นใน ป่า แต่ สามารถจะเกิด ขึ้นได้ทุกที่กันแน่ ซึ่งเธอก็ยัง สงสัยอยู่
you know, work in the wild or really have any application? It seemed to me there must be some functional application in their natural existence in the wild.
เธอคิดว่ามันน่าจะมาจากการปรับใช้สิ่งที่เกิดขึ้น ตามธรรมชาติมากกว่า
And I think we kind of forgot about
เธอคิดว่า เราลืมเลือน ความสามารถของชิมแปนซีในแง่ของ
the natural repertoire of chimpanzees in the vocal domain
การใช้เสียงไปเพราะว่าเรามัวแต่ไปคิดแต่จะสอนพวกมันให้รู้จักภาษามนุษย์
because we got sort of waylaid into looking at the chimp's ability to learn
เช่น ภาษาใบ้ของอเมริกัน
human-like
หรือภาษาใบ้ของอังกฤษ
languages like American Sign Language or Pidgin
รวมไปถึงระบบ สัญลักษณ์กราฟิกแทน
or signed English or some invented graphic symbol system.
Okay, this is Daryl's call for M and M's.
แซลลี่และเพื่อนร่วม งานคือคาเรนฮอลเบิร์ก
He recorded at the end of July,
ตัดสินใจทดสอบว่า ชิมแปนซีสามารถได้ยินความแตกต่างในเสียงเรียกที่
and so
ต่างกันหรือไม่
I'm thinking that the continuous sound seems to start here.
พวกเธอได้ บันทึกเสียงตอบสนองของชิมแปนซีต่ออาหารแต่ละ
So
ชนิด
And what's this time window?
we could.
จานที่โปรดปรานจะเป็นที่นิยมอย่างมาก
This call is from Daryl, and it's for M and M's, another high-value food. Right, you wanna play a game, Sheeb? Okay? You have to, Sheba, you have to listen.
การตอบสนองของลิงตัวหนึ่งต่ออาหารชนิดหนึ่งจะถูกนำไปเล่นให้ลิงอีกตัวหนึ่งฟัง
Yes, okay, right?
และผู้ฟังจะเข้าใจว่าเสียงนั้นหมายความถึงอาหารชนิดไหนได้หรือไม่
Gee, what was that?
ความสามารถทางคอมพิวเตอร์ของชิมแปนซีทำให้เราเข้าใจ
Okay.
แต่ละเสียงที่เล่นนั้นเข้ากันได้กับรูปภาพบนจอ ไม่มีปัญหา ใดๆเกิดขึ้นเลยจริงๆ
Kiba, which one? What was that for? Very good. M and M's. That's very good. Very good. <laughs> Yes. That was M and M's. Absolutely. Good job.
If you played the vocalization that was
แซลลี่กล่าวว่าถ้าหากเล่นเสียงที่ถูก บันทึก ไว้ขณะที่พวก
recorded while they were being presented with lemon drops earlier, this pre-recorded vocalization,
มันกินลูกกวาดรสมะนาวก่อนหน้านี้ พวกมันก็จะเลือก หยิบลูกกวาดรสมะนาว
they picked lemon drops
และทุกตัวก็ทำเหมือนกัน
across the board. All the animals did it. So they knew they knew the name, and they were getting specific information from the acoustic features of the vocalizations
พวกมัน รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น และก็ได้ข้อมูลที่แน่ชัดมาจาก เสียง ทำให้พวกมันสามารถเลือกหยิบอาหารได้ถูกชนิด
that allowed them to pick the exact food, the specific food, n- not just the category. So they were, of course, correct on the categories.
แซลลี่บอกว่าพวกมัน สามารถเลือกอาหาร
So they were picking the correct high,
ได้ถูกต้อง มันเลือกถูก ทั้ง ชนิด
medium, and low value foods,
แล้วก็ถูกทั้งจาน
but they were cor- they were picking the
เธอบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งเอา
explicit and specific food within a category.
มากๆทีเดียว
Well, this is unprecedented.
จนถึงบัดนี้เสียงร้องของลิงชิมแปนซีซึ่งเคยถูกมองว่าเป็นการแสดงอารมณ์เช่นดีใจหรือว่าโกรธ แต่มีข้อพิสูจน์ว่าเสียงนั้นมีข้อมูลรวมอยู่ด้วยและสามารถส่งต่อกันได้ นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการสนทนาที่แท้จริงระหว่างลิงไร้หางและมนุษย์ได้หรือไม่
Look, I want to show you something. Look, look, look. Look. I have If it were possible to have direct communication where
แซลลี่บอกว่า ถ้าหากเราและลิงสามารถ สื่อสารกันโดยตรงได้
both of us, the chimp and I, were both sure we understood one another clearly, it would be of interest to me to try to
ชิมแปนซีและตัวเธอก็ แน่ใจได้ว่า เข้าใจกันอย่างแจ่มชัด เธอบอกว่า มันน่าสนใจ มากถ้าหากสามารถเรียนรู้ว่า
learn from them
อะไรที่ ทำให้พวกมันมีความสุข
what would make them happy. You know, uh,
และพวกมันเอง ก็คงอยากที่จะทำให้เรา
and I'll bet they have the same struggle we do
เข้าใจว่า อะไรทำให้มัน มีความสุข
about what it is that might make them happy. You know, I can imagine what some of them might say to begin with.
และถ้า เป็นเช่นนั้นจริง บาง ตัวก็คงอยากจะพูดเรื่อง ต่างๆ
You want me to take it out? All right, watch. Now watch. Oh, oh, did you see that? I know, that was in my eye. But I think some of the chimps that I seem to have a special relationship
แต่เธอคิดว่า ชิมแปนซีบางตัว ที่เธอสนิทด้วยเป็นพิเศษ เช่น เจ้าดาเรล
with, like Daryl,
ก็อาจจะ ถามคำถาม
I think
ลึกๆเกี่ยวกับด้านปรัชญาก็เป็นได้
that Daryl would be in a position to really raise some questions about deeper philosophical things. Pretty cool, isn't it? It's a little plastic thing. Now watch, Daryl. Watch. I'm gonna put it back in my eye. Are you watching? Yeah, that's where I put it, in my eye.
เมื่อเรามองลึกเข้าไปในดวงตาของญาติลิงไร้หางผู้ยิ่งใหญ่ของเรา เราสามารถรับรู้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกมัน สำหรับลูกน้อยของจิลยังมีการเรียนรู้รอคอยอยู่ทั้งชีวิต และในขณะนี้เรายังสามารถพยายามเข้าใจข้อความที่เราจะมองข้ามไป จากในครรภ์สู่เชิงตะกอนดูเหมือนว่ามนุษย์และลิงไร้หางยังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องพูด และบางทีสิ่งที่จะพูดนั้นก็เป็นเรื่องระหว่างเราทั้งสองฝ่าย
Doxzilla Streaming มีสารคดีใหม่เพียบ Full เอช ดี เจ็ดสิบเก้า บาท ที่ doxzilla ดอท คอม.